เลยทุกคน เป็นโปรตีนนะคะเนี่ยเป็นโปรตีนรูปแบบใหม่ค่ะ pananchita เจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวในประเทศไทยเลยนะคะ เป็นโปรตีนที่หน่อยแล้วก็พี่อ้ำพัชราภาแล้วก็พี่เอศุภชัยทำร่วมกันค่ะ โปรเจกต์นี้ไม่ปังเท่ากับเขินเลยเพราะว่าทำกัน 3 คนนะคะ แล้วก็เป็นโปรตีนที่แบบทานง่ายอร่อยมากๆด้วยค่ะทุกคน 1 ซองให้โปรตีนถึง 13 กรัมเลยนะคะ นั่นก็คือลืมการกินโปรตีนแบบเดิมๆไปได้เลย ถ้าเกิดหลายๆคนเข้าใจว่าการลดน้ำหนักเนี่ยเราให้เห็นผลแบบถาวรนะคะ โปรตีนต้องถึงนะคะ วันนี้เราก็เลยมีตัวเลือกมาค่ะทุกคน แล้วก็ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ก่อนวางสินค้าจริงค่ะ ก่อนวางตลาดจริงวันที่ 5 ธันวาคมนั้นคือวันเกิดพี่อ้ำนะคะ เรามีเขาเรียกว่าอะไร มีราคาเปิดใจนะคะ ซื้อ 2 แถม 1 นะคะ ในราคากล่องละ 890 บาทเท่านั้น ราคานี้จะจำหน่ายถึงแค่วันที่ 5 ธันวาคมเท่านั้นสำหรับลูกค้าที่สั่งจองก่อนวางตลาดจริงเท่านั้นนะคะ อร่อยเด้งๆหนึบๆคือน่ากินมาก การันตีความอร่อยแบบอร่อยมากๆ อร่อยจนไม่รู้ว่าเป็นโปรตีนเลยค่ะทุกคนคือกินไปนี่คือติดใจทุกรายแน่นอน ใครไม่อร่อยเราคืนตังค์เลยนะคะ คือแบบว่าเรื่องอร่อยเนี่ยต้องมาที่หนึ่งของเราอยู่แล้วค่ะ